สวัสดีพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ที่ฮักแพงเมื่อทุกทุกท่านเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ อ่าพ่อวงน้องตู่แล้วก็แม่ใสก็ได้มายามพ่อเฒ่าใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่าอยู่บ้านกีบม้า อ่าพ่อเฒ่าใหญ่ก็ เพิ่นก็บ่สบายได้โอกาสวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เลยพากันมาพี่น้อง เออ เอาขึ้นไปเบิ่งน้ำกันเด้อเดี๋ยวนี้มาฮอดบ้าน นี่ก็คือเฮือนพ่อเฒ่าใหญ่ ก็ เฮือนดั้งเดิมตั้งแต่ ใดๆพุ่นละ <laughs> และตัวนี้ก็เป็นเฮือนของลูกชายกำลังเฮ็ด ใหม่บ่ทันแล้วเทื่อ ก็เข้าฝา พ่อเฒ่าเอ้ย
แย่งดัง
<laughs> ตอนนี้เพิ่นก็นอนอยู่
บ่มีเปียมีเติงยังอยู่หลุมให้เย็นเย็น
นี่ แต่อันนั้นแล้วกูให้เอามาใส่ในบ่อนว่า
เพิ่นก็นอนอยู่เดี๋ยวนี้
ก็มา
กินน้ำหวาน
บ่อนน้ำเข่า
ได้จะคำบ่ก็นอนอยู่เดี๋ยวนี้
นี่นี่นี่มาใช้พัดลมนี่ลูกเอ้ย
สิลงไปนั่งนะอยู่หลุมให้เย็น
นอนได้นอนดี
มันมีบ่ดังแล้วจู
นั่นคือเฮือนป่าพุ่น
อ่ะใช้เตียงหามาแล้ว พวกนี้
ฮะ
หาแล้วเตียง
อากาศก็สีร้อนๆพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือป่าใหญ่อยู่กับเฮือนนี้เพิ่นได้ เปิดพัดลมให้ลูกๆหลานๆ
เออ
สบายดีสบายดีพี่น้องไม่ไกลมาเยี่ยม พ่อเฒ่าใหญ่ เพิ่นกะโอ้
เออคนกระเทาล่ะ
ก็
อายุร้อยปลายล่ะ
สุดโทรมแล้วพี่น้องเอ้ย เออกินละกินละ
สุดโทมแล้ว
แล้ว กินน้ำหวานจักบ่วง
สองสองบวง
หมอชำนั่นน้องเอ้ยฉันกินข้าวต้มกับบ่เกินบวงสองสองแล้วก็กูพูดทิม
เออ
มาเวลาบ่กินสองมื้อสามมื้อนี่ได้
เออ แบบกระเพาะเราบ่อยากหับเลยเนาะ
พอบ่ห้ามได้
กินได้น้อยๆ
ติแล้วเท่าละ
แหวนหวาน
ญาเด้อที่หันหอ
เอาแล้ว มาเบ้าเลยเอ้ย
อืม
ให้อย่าเดิน
น้องพี่น้องกันมาเฝ้ากลางเว้นก็มากลางคืนก็ได้เฝ้าอยู่
แม่
ตกเด้อลูกเด้อตกเด้อ
ตกเด้อล่ะ
เต้ยเต้ยตกเลยลูก
ตกเด้อเต้ยเด้อ
เจ้าจะหนีไปใช้ ให้เจ้าอยู่ตายกันสำคัญกับโพ
ไหน
อ้าวเผาตรงบอกกันบอกบาบาผัด เองก็หดย่าน
ให้นอนหลุมกันเลย
พวกมงก็ เอานี้ชูเด็กน้อยเขานอนอยู่หน่อยกา
ปลูกมาปัวแหละ
ให้มาปัวเลย
บ้าน
ลูกอาแม่ท้องดีลูกอาท้องดี
มาปัวน้ำไผ่
ลูกอาแม่บักคัน
เป็นอย่างมาปัวน้ำบอกไผ่มาปัวน้ำบอก
กันเลย
มาหักษา
เออใครเลย
อาอาก็มา
ฮะสบายดีทุกคน
อ่าอยู่ดีแม่ง
<laughs> มื้อนี้ก็พากันมานั่งลิ้นอยู่ห่มเฮือนพี่น้องเอ้ย นี่เด้ <laughs> ยามแลงมาแล้วก็อากาศสีฮ้อนฮ้อน แล้วก็พากันมานั่งลิ้น อยู่ตรงกองตาราง
มาเด้อพี่น้องเด้อกิน
อ่าถึงยามแลงแล้วกินข้าว น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ อ่าก็มีอาหารแบบบ้านๆเฮา มีป่นปลานึ่งผัก ผักอีหุ่มบ่นี่นะ
แม่นผักอีหุ่ม
ผักอีหุ่มได้มาก มากอันบวบแน่พี่น้องเอ้ย อ่ะมากินน้ำกันพี่น้อง
โดนเราไปกินผักอีหุ่ม
<laughs> พ่อเฒ่าได้กินอย่างนอพ่อเฒ่าเนาะ
นะ
เออ
นึ่งอีก กินเบิ่ง
โอ้ก็บ่จักทั้งหมดแล้ว มันว่าผ่านผ่าน
<laughs> อ่ะมามากินน้ำกันพี่น้อง
เด้อมากินน้ำกัน
อยู่เทิงอยู่ลุ่มมันก็มีอีกพาหนึ่ง กินอยู่เตียงลุ่มมันก็มี อ่านี่มันภาคส่วนที่กินอยู่ทางเทิงแม่ยิง
ทางคุณเองแน่สามครอบครัว
ฮะ อยู่ทางนั่นอีกบ่
อยู่ทาง
<laughs> เฮ็ดเป็นสามพา
ตอนนั้น
พน ทางลุ่มพุ่นก็ กินข้าวคือกันพี่น้องเอ้ยไปไปกินน้ำกัน กินน้ำกันกินน้ำกัน
กินข้าวเลยก็มา
อืม เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยอาหารเยืองเดียวกัน มีป่นปลาและการลวกผักอีหุ่ม
แซ่บเด้ออาหารบ้านเฮา
มากินน้ำกัน
นี่ผักอีหุ่มนี่ ลวกหมักบวบนี่
<laughs>
มักบวบโอ้
นังตู้เด้นังตู้ก็ไหวเข้ามาตัว
มักบวบเดือนห้าบ่ได้มีได้
น้องนึงเอง
โอ้น้องหนึ่งหลาย
อยู่ขายบ่
เอาขายน้องหนึ่งถึงบัก
ปลาดุกกะลายบ่จะดูนะ
หลายอยู่ร้อยสองร้อยนี่แหละ
สองร้อยตัว
ปลาดูดเดี๋ยวนี้ปลาปลาดุกมีแต่ตัวสำคัญนี่ได้
บ่หนอ
บ่แล้วพุ่นไหล
นี่ก็แม่น
ตรงหน้าธรรมดาดอก
เออ
อย่าหับเด้อ
เออ เดี๋ยวหาชิม
ยิงมึงเลย
หมักตัวนี้ก็เปื่อย
วันนาตรงหน้า
ปิดบ่
มึงมึงนี่แล้วนี่หรอก อย่าเอาไปเบิ่งมันโอ้หลายอยู่ตัว
ฮะ ปิ้งไก่ นี่ดิ เอาไหมเอาไหมลุงเอาไหม
เอาเอาเอา เฮ้ยเจียวปลาที่โอ้เจียวกบ
เจียวปลา
ปลาดุก
แจ่วปลาแจ่วกบ บอก
แซ่บนะ
หนึ่งมักน้ำ หนึ่งมักน้ำลวกผัก
อ๋อเลี้ยงอยู่บ้านนอกบ้านนามันบ่เหมือนมีมีบ่เลี้ยง กะลายนั่นแหละเราบ่มีบ่เลี้ยงเนาะนะบ่าว
อืมเดี๋ยวอยู่ในเมือง
โอ้
ในเมืองบ่ได้
อยู่หน้าคอยแห้งผลึกแล้วครบชุดเลยเนาะ นับแต่เป็ดแต่ไก่ยังสารพัดคอยอยู่หน้าคุณ
เอาไปใช้ก็บ่แม่นที่
โอ้กันน้ำกันนั่นแหละ
มันเป็นกระลายบ่นี่นะ
เออหลายอยู่ดูนี่ มันก็เริ่ม
เป็นตะกิบ
เป็ดอยู่บ้านไก่อยู่บ้านที่เราเป็ดจำนวนหมู
ว่านะอยู่หน้านะลายบ่
อันนี้เราเนี่ยเจ้า
เรื่องไม่ได้ลายนะ อันนี้แหละผู้ไอ้ใหญ่ นั่งมูลนะ
นางมูนกับผู้นี้เลยเนาะ
นั่งนั่งนำกันเหมือน
ผู้นอกก็นั่งหางนะเป็นมืออยู่นี่
อยู่นี่อยู่เงา เบิ่งพอ
เบิ่งบ่เบิ่งนี่แหละ นั่งมูลก็เอิ้น
อันนั้น มันร่วมกันอยู่เตานี่ ยังฮีดนี่ ผู้ชายและนางมูน
เอา
ผู้หญิงนี่ต้องออก
เราบ่เบา
บ่กินอยู่ห้างกาแฟ
เออ
ร่วมเว้าเว้าร่วมก่อนนั่นก่อน
พ่อเฒ่าเอ้ย อยากกินน้ำบ่ เออ เอากิน <laughs> กินน้ำ
เออเด้อว่าสินอนผัด ร้านนี่แก่ขึ้นรถนี่ให้
พอปะ อืม
แล้วมาคือคนจึงสิมาใหม่วันพระมาแล้วเรียกวันจันทร์
อ่ะ สิได้เมื่อก่อนเดินพระเฒ่าเด้อ เออ เอาแข็งแห้งไวๆ <laughs> เอาเมื่อปากกันเด้อ ค่ำแล้ว ที่ได้กลับยาเต่าเฮือนกันเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ อ่าลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้พบกันในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเด้อเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องครอบครัวสาตูเด้อเด้อพี่น้องเด้อ เอาขอบใจหลายๆบ๊ายบาย